TOYOTA REVO 4 ประตูเกียร์ออโต้ชุดแต่งจัดเต็มที่สำคัญเป็นตัว MID ด้วยนะครับเกียร์ออโต้ เลขไมล์ 11,000 กิโลเท่านั้นนะครับรถสีดำชุดแต่งหล่อๆแบบนี้รถปี 22 เลขไมล์ 11,000 กิโลมาดูภายในกันนะครับนี่เลยชุดแต่ง Foresta นะครับชุดแต่งมาครบๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ พลาสติกยังอยู่อ่ะเปิดออกมานี่กลิ่นป้ายแดงเตะจมูกเลยนะครับ ตัว MID เป็นเบาะไฟฟ้าเบาะหนังนะครับนี่เปิดให้ดูโอ้โหมันป้ายแดงชัดๆนะครับเดี๋ยวพลาสติกยังอยู่นะครับเลขไมล์หมื่นกิโลดูนะครับไปดูเลขไมล์ว่า 11,000 กิโลนะครับเฮียหมูเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยหล่อจริงหล่อสภาพท้าชนป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับรถเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อยนะครับเข้าศูนย์อีกทีที่ 20,000 กิโลนะครับเข้าไปเมื่อวันที่ 28 เดือน 3 นี่นะครับสดๆร้อนๆเลยคันนี้เฮียหมูให้ 99% เลยแล้วกันนะครับความหล่อความสดสีเดิมทั้งคันแน่นอนนี่ก็คือล้อเดิมๆของตัวมิดนะครับเจ้าของเดิมติดสติกเกอร์เข้าไป TRD เข้าไปเพิ่มอีกนะครับชุดแต่งฟอเรสต้ามาแบบนี้นะช่วงล่างซูเปอร์เฟกเรียบร้อยแล้วครอบไฟท้ายมีมาให้ครบนะครับนี่ชุดแต่งมาเต็มระบบจริงๆนะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยกล้องถอยมีมาให้แล้วก็อันนี้ เป็นชุดแต่งของเขาแล้วครับฟอเรสต้าใครที่ชื่นชอบ รถที่ดุดันแล้วก็แต่งสไตล์นี้นะครับคันนี้บอกเลยว่ามีคันเดียวด้วยนะครับตอนนี้ที่เป็นชุดแต่งแบบนี้กับเลขไมล์แค่ 11,000 กิโลนะครับคันนี้ราคาพิเศษด้วยนะครับรถปี 22 เลขไมล์ 11,000 กิโลราคาอยู่แค่ 765,000 บาทเท่านั้นนะเฮียหมูขายเท่านี้ใครมาก่อนมาดูเลยนะคันนี้เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูว่า เลขไมล์หมื่นโลความเดิมเป็นยังไงแล้วเครื่องจะสดแค่ไหนมาดูกันนะครับ นี่เลยโอ้โหคันนี้มีโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดเจ้าของเดิมติดมาให้ดูความสดดิ ดูดิเพื่อนๆ FC ดูเลขไมล์หมื่นโลมันจะใสมันจะปิ๊งท่อไอเสียมันจะต้องใหม่เบอร์นี้เลยนะครับคานหน้าเดิมสนิททุกเม็ดนะครับนี่นะครับ ตัว R ตัว L อยู่ครบหมดนะครับก็นี่เลยนะครับฝากระโปรงเดิมทุกจุดนะฮะนี่ สติกเกอร์ตรงนี้อยู่ครบนะครับนี่ครบเลยรถคันนี้ใหม่จริงท้าชนป้ายแดงแถมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปด้วยนะครับใครที่อยากได้รถปีใหม่ๆไม่น้อยๆสภาพท้าชนป้ายแดงอย่างนี้นะมาหาเฮียหมูที่ SC Used Car พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราปีใหม่ๆไม่น้อยๆแบบนี้เฮียหมูจัดให้ครับ